อันนี้คือใช้การกด stop กด start แค่ครั้งเดียวนะครับ ในครั้งแรก ในระหว่างที่มีการนับอยู่นี้นะครับ เราสามารถที่จะหยุดชั่วคราวได้นะครับ คือสามารถที่จะใช้ปุ่ม ดี เอ็น อีกครั้งหนึ่ง เป็นการหยุดชั่วคราวนะครับ และถ้าเรากด ดี เอ็น อีกครั้ง ก็จะเป็นการเดินต่อ แต่ละรอบก็จะเป็น สิบห้า วิตามที่เราตั้งไว้ ถ้าเราต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ยกเลิกไปนะครับ หรือว่ามีการยกเลิกในการนับรอบนี้แล้ว ชุดนี้แล้วเราก็กดปุ่ม Escape ก็จะกลับมารอเริ่มต้นใหม่ในรอบต่อไปนะครับ คราวนี้มันจะมีในกรณีที่เราตั้งเสียงเตือนนะครับ นานเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราคิดว่าการทำงานนั้นมันไม่วนลูปแล้ว อย่างเช่นกรณีที่เราอาจจะตั้งเสียงเตือนนานเกินไปนะครับ กดปุ่มโอเคตรงกลางนะครับ แล้วก็เข้า พี อาร์ ศูนย์ สาม แล้วกดโอเคอีกครั้ง ลองตั้งเหมือนเดิมนะครับ คือกดโอเค นาทีเป็นศูนย์ แล้วก็วินาทีเป็น สิบห้า วิ กดโอเค แล้ว Sound Time ถ้าสมมุติเราตั้งมากเกินไปนะครับ ไปตั้งเป็น หกสิบ วินาทีนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เมื่อหมด สิบห้า วิ เสียงที่เราตั้งไว้ก็จะต้องดังนานถึง หกสิบ วินาทีนะครับ กว่าที่รอบใหม่ สิบห้า วินาทีจะเดินต่อไปนะครับ ซึ่งมัน มันเป็นช่วงเวลาที่นานเกินไป อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลองดูผลนะครับเมื่อเรากด start ไป จาก สิบห้า วิถอยไปเรื่อยๆเป็นศูนย์นะครับ